สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะกับ PBB Asia
ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะคะสำหรับคู่นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียว เวียดนามกับไต้หวันในวันนี้
ก็เป็นไปตามคาดนะคะสำหรับคู่นี้ฟาดกันมันสุดๆนะคะ เล่นกันยัน ห้า เซตเลยค่ะดุเดือดจริงๆนะคะสำหรับคู่นี้แฟนๆคงลุ้นกันน่าดู ขนาดเราดูนะคะเพื่อนๆยังอดลุ้นด้วยไม่ได้เลยค่ะ
โดยเฉพาะเกมที่ ห้า นะคะ ทุกคนคงได้ชมเกมกันไปแล้ว เวียดนามจากที่ตาม สามต่อหก นะคะ และก็ได้เปลี่ยนเบอร์ สิบเจ็ด ลงมา เกมเริ่มเปลี่ยนค่ะ
และถัดมาทันทุยหรือ โฟร์ที นี้ก็องลงเลยนะคะ ทั้งรุกทั้งบล็อกนะคะเพื่อนๆทำไป เก้า แต้มค่ะสำหรับเซตที่ห้า
ช่วงที่เวียดนามตาม สามต่อหก นี่คิดนะคะว่ายังไงไต้หวันมาแน่ๆ
สุดท้ายความเด็ดขาดของเวียดนามนะคะ ก็เอาชนะไปอย่างสุดมันจริงๆนะคะ สามต่อสอง เซต ก็เป็นทีมแรกที่ได้ผ่านเข้าไปรอบรองชนะเลิศสำหรับเวียดนามและล่าสุดนะคะ
และ
ทางสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็ได้ให้รางวัลกับทีม หนึ่งร้อย ล้านดองค่ะทุกคน เป็นเงินเท่าไหร่ไปบวกลบคูณหารกันนะคะ
และเช่นเคยค่ะทุกคนคอมเมนต์นี้กระหึ่มกันเลยนะคะสำหรับเพจของเวียดนาม เราจะไปชมท่านแรกนะคะ แปลอัตโนมัติค่ะ ท่านแรกบอกว่าเห็นโค้ชเวียดนามโดนด่าตลอด แต่ตอนนี้มีแต่ยกย่อง คือที่ผ่านมาจากที่ได้ตามนะคะ แฟนๆชาวเวียดนามจะไม่ค่อยโอเคกับโค้ชคนนี้สักเท่าไหร่ ท่านถัดไปก็ได้บอกว่าชนะแล้วยกย่องแพ้แล้วขุดคุยหาความผิดพลาด คอมเมนต์ถัดไปท่านนี้ก็ได้พูดถึงเกมถ้าเจอกับญี่ปุ่น สิ่งที่จำเป็นก็คือการป้องกันที่ดีที่สุด เพราะการรุกของญี่ปุ่นนั้นเร็วมากๆ ถัดไปเป็นคอมเมนต์แฟนไทยนะคะ ท่านแรกบอกว่า ยินดีกับเวียดนามลูกแทรกเวียดนามใช้บ่อยมาก และก็เนียนขึ้นทุกวัน แฟนไทยถัดมานะคะ ได้บอกว่าเซตห้าเสียดายไทเป บอลแรกแหกกระเจิงแอบเสียดายเหมือนกันนะ อยากเห็นไทเปแข่งกับญี่ปุ่นอีก คอมเมนต์ถัดไปได้บอกว่าถ้าเวียดนามหมดยุค โฟร์ที เมื่อไหร่น่าคิดเหมือนกันนะ เพราะจากที่ดูในตอนนี้ไม่มีใครแทน โฟร์ที ได้เลยแฟนไทยอีกท่านหนึ่งได้บอกว่าอย่างที่คิดไว้เลย
และ
ไต้หวันเกมรับดีแต่ไม่มีตัวจบสกอร์แฟนไทยท่านถัดมาได้บอกว่าเวียดนามโม้ไว้เยอะดีนะที่ไม่คิดเพราะไต้หวัน
และ
เกมไต้หวันวันนี้เล่นดีและก็เหนียวแต่พลังตบไม่เด็ดขาด และอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้บอกว่าเห็นเวียดนามเล่นบอลแทรกในวันนี้ค่อนข้างบ่อยหลายลูกตอนซีเกมไม่เห็นมีเล่นเลยไทยท่านนี้ได้ออกมาแซวเวียดนามนะคะ
แฟน
บอกว่าตอนนี้เวียดนามคงออกมาโบกธงบีดมอเตอร์ไซค์ไปทั่วเมืองแล้วตามสไตล์
และแฟนไทยท่านถัดไปได้บอกว่าไต้หวันชุดผสมแต่ผลงานตกลงมาเยอะ
และอีกท่านก็ได้บอกว่าเสียดายนะที่เส้นทางของเวียดนามกับไทยในรายการนี้โอกาสที่จะเจอกันคือศูนย์ ท่านถัดไปได้บอกว่าเสียดายไต้หวันนะ
อยู่ดีๆ ก็ช็อกเฉยเลยทั้งที่นำมาตั้งเยอะ และมุมมองอีกท่านนะคะ แฟนไทยบอกว่าเวียดนามถ้าเสียติดๆกันหลายลูกนี่คือหลุดโค้งไปเลย และขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์แฟนไทยท่านนี้นะคะว่าไต้หวันจะชนะอยู่แล้วสุดท้ายเขาก็เก็บเรียบ ตีไม่ตายจริงๆ เวียดนามบล็อกเอาบล็อกเอาปวดใจแทน ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่เข้ารอบรองชนะเลิศได้ขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ก็ และ
ขอบพระคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ